หลังจากมีข่าวดังนะคะว่าอดีตนางงามเวทีดังเข้าไปพัวพันในคดีร่วมมือกับแฟนคนไทยอุ้มแฟนชาวจีนรีดเงิน และนางงามคนดังกล่าวนั้นนะคะ ก็มีชื่อคล้ายกับนางงามดังในอดีตอยู่ท่านหนึ่ง จนเมื่อกลางดึกวันที่ 18 เมษายนนะคะ น้ำเพชร ฏีร์ญาภา Miss Earth Thailand ค่ะ ก็ออกมาโพสต์นะคะว่าหลังจากมีข่าวจับนางงาม น้ำเพชรอดีตผู้สมัครนางงามเวทีดังค่ะ ร่วมขบวนการอุ้มรีดแก๊งจีนเทานะคะ ว่าโอ๊ยไปกันใหญ่แล้ว นางงามน้ำเพชรที่อุ้มคนจีนเรียกค่าไถ่ไม่ใช่หนูค่ะ หนูชื่อน้ำเพชร ฏีร์ญาภา ไม่ใช่น้ำเพชรเพชรลดา คนละคนค่ะ หนูมีมงนะตำแหน่งระดับตัวแทนประเทศไทยมิใช่นางงามจังหวัด เพราะฉะนั้นจะมาลงน้ำเพชรนี้ไม่ได้แก้ข่าวด่วน
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่ติดตามพวกเราผ่านรายการ Entertainment Day นะฮะ แต่ว่าพวกเราก็มีอีกหลากหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วย ซึ่งก็สามารถไป search กันได้ที่ TrueInside นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ